สวัสดีครับ ผมอาจารย์บอลคลิกพลิกชีวิตนะครับสำหรับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ย เสริมมุมความรักของตัวเราเองนะครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วหรือท่านที่ยังโสดนำไปใช้ได้หมดเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอาจารย์อยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยไปหาดูตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ว่าอยู่มุมไหนของห้องนอน หรืออยู่บริเวณส่วนใดของบ้านหรือห้องนอนที่เราอยู่นี่แหละนะจำไว้นะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้ถ้าให้ดีใช้แอปพลิเคชันเข็มทิศหรือเข็มทิศสนามดูองศาทิศที่ สองร้อยสองจุดหก ถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า องศา นั่นคือองศาทิศของทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งจากผังยันเต่าแล้วเนี่ยมุมนั้นคือมุมของความรักไปดูนะครับว่ามุมความรักของเราเนี่ยเป็นอย่างไร มีตู้เสื้อผ้า มีถังขยะเป็นห้องน้ำสกปรกเป็นตะกร้าผ้าเน่าๆที่เราวางอยู่หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นจุดต่างๆที่อาจารย์ว่ามานี้อยู่ตรงตำแหน่งนั้นแล้วเราก็รีบเคลียร์ ยกเว้นตู้เสื้อผ้าเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะยกไปไหนมาไหนได้ถูกไหม อ่าถ้าเราเจอสิ่งสกปรกเจอถังขยะเจอตะกร้าผ้าที่ใส่แล้วไปกองอิเล็กเคขะหรือเจออะไรที่แบบไปกองอยู่มุมนั้นเนี่ยเลยทำให้เจอความรักที่ในรูปแบบที่ไม่ค่อยดีเข้ามาหาเราเรียกว่าคนแบบขยะขยะมันจะเข้ามาแล้วยิ่งถ้าเป็นห้องน้ำในมุมนั้นนะ จะเจอลักษณะของความรักที่แบบเข้ามาแล้วออกไปผ่านมาแล้วผ่านไป ถ้าเป็นตู้เสื้อผ้าสำหรับคนโสดนี่จะลำบากหน่อยก็คือความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะนิ่ง นิ่งนึบๆเลยนิ่งเหมือนตู้เสื้อผ้าที่ยืนเด่นเป็นตางาน <laughs> วิธีการแก้ไข ก่อนอื่นเลยเนี่ยอาจารย์แนะนำอยากจะให้หาหิน rose quartz นะครับ rose quartz อาจารย์จะใช้พลังงานจากหินธรรมชาตินะครับอันนี้เนี่ยสีชมพูพวกนี้เนี่ยเขาเรียกหิน rose quartz หรือถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกมาดากัสการ์ rose quartz นะครับซึ่งก็จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อยอ่าหินพวกนี้เนี่ยโทนเกรดสีชมพูพวกเนี้ย เขาจะกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องของมิตรภาพอ่าเรื่องของความรู้สึกดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเอาไปวางในตำแหน่งมุมทิศถ้าให้ดีเจาะจงองศาทิศนะที่จะกระตุ้นแบบเป๊ะๆเลยก็คือตำแหน่งองศาทิศที่ สองร้อยสามสิบสองจุดห้า ถึง สองร้อยสี่สิบห้า จุดห้า องศาเนี่ยองศาทิศแค่นี้ที่คุณจะนำหินพวกนี้ไปวางหรือจัดแจกันดอกไม้นะครับใช้โทนสีชมพู สีส้ม ไปวางในตำแหน่งนี้ ถ้าเราไม่ได้จัดของต่างๆเหล่านี้นะครับมุมตำแหน่งเหล่านั้นเนี่ยอาจจะใช้รูปถ่ายของตัวเราเองรูปถ่ายที่เราถ่ายกับแฟนใส่กรอบสีแดงสีส้มสีชมพูแล้ววางในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆที่คุณสามารถจะนำไปใช้จัดเสริมฮวงจุ้ยกระตุ้นมุมความรักของตัวเราได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่แล้วก็ตามนะครับอย่าลืมเคล็ดลับง่ายๆติดตามกันได้นะครับทางเพจ updateดวง